มีหนึ่งโครงการดีๆค่ะโดยทางกลุ่ม Xspring นะคะได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.รวมไปถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะได้เปิดโครงการ Because Sharing is Caring นะคะ The Unsilenced Truths คือเสียงไม่เงียบเงินทองเรื่องต้องรู้ ถือว่าเป็นโครงการที่จะมาสร้างความเท่าเทียมทางด้านความรู้ทางการเงินแล้วก็การลงทุนแล้วก็การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินการลงทุนให้กับกลุ่มผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินผ่านการจัดงานสัมมนาค่ะแล้วก็การเผยแพร่สื่อวิดิทัศน์ความรู้ด้านการบริหารการเงินส่วนบุคคลการลงทุนและเรื่องสำคัญก็คือการป้องกันตนเองจากการโดนหลอกลงทุน คุณอาชินีปัทมสุคนผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานกลต.ก็กล่าวว่าสำหรับทางกลต.เองให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนภาคธุรกิจให้ดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลหรือว่า ESG นั่นเองโดยกำหนดเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ผลักดันให้ตลาดทุนเป็นกลไกสำคัญในการนำพาให้ประเทศนั้นไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสนับสนุนส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียนดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนผ่านการให้ความรู้มาอย่างต่อเนื่องและ ผลงานของสำนักงานกลต.ก็คือสนับสนุนวิดิทัศน์ชุดความรู้ทางการเงินการลงทุนนำไปแปลโดยล่ามภาษามือเพื่อไปเผยแพร่ต่อซึ่งก็จะช่วยสื่อสารให้กับผู้บกพร่องทางการได้ยินสามารถเข้าถึงความรู้ทางการเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนอกจากจะเป็นเกราะป้องกันตัวไม่ให้ตกเป็นเหยื่อจากผู้ไม่หวังดีก็ยังช่วยสามารถจัดการการเงินของตนเองได้อย่างถูกต้องเพื่อความยั่งยืนทางการเงินต่อไปในมุมของตลาดทรัพย์ค่ะ คุณกิรติโกศรีเจริญผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้ากลุ่มงานบริหารกิจกรรมเพื่อสังคมและหัวหน้ากลุ่มงานสื่อสารองค์กรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็กล่าวว่าสำหรับในโครงการนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็สนับสนุนสื่อวิดิทัศน์ความรู้ทางการเงินและรู้ทันภัยการเงินให้กับ Xspring นำไปจัดทำจอล่ามภาษามือประกอบคำบรรยายเพื่อส่งมอบให้กับสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยในการเผยแพร่ความรู้สู่ผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินทั่วประเทศเลยให้ได้ศึกษาข้อมูลในการบริหารการเงินของตนเองและนี่ก็เรื่องสำคัญก็คือระวังภัยทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปทีนี้ ทางนายกสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยคุณวิทยุทธ์บุญนาคก็กล่าวว่าเรื่องการเงินและการลงทุนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับทุกคนไม่เว้นแม้แต่ผู้พิการอย่างไรก็ดีการแสวงหาความรู้ทางการลงทุนของผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินนั้นมีข้อจำกัดอย่างมากเพราะว่าสื่อการลงทุนที่เอื้อให้เข้าถึงเนี่ยยังมีจำนวนไม่มากนักนอกจากนี้กลุ่มผู้พิการยังเป็นอีกกลุ่มเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพในการหลอกลงทุนซึ่งล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยว่านับตั้งแต่ 1 มีนาคม 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2567 มีการแจ้งความอาชญากรรมไซเบอร์ผ่านระบบแจ้งความออนไลน์ทั้งหมด 175,507 เรื่อง รวมแล้วมูลค่าความเสียหายกว่า 65,715 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเฉลี่ยความเสียหายในวันละกว่า 80 ล้านบาท ซึ่งผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำนวนไม่น้อยเลยที่ตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงลงทุน เพราะว่าขาดองค์ความรู้แล้วก็ขาดโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลการลงทุนที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการเริ่มโครงการ Because Sharing is Caring The Unsilenced Truth เสียงไม่เงียบเงินทองเรื่องต้องรู้ ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เป็นการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็สร้างความหวังให้กับการเข้าถึงความรู้ เพื่อนำไปสู่การลงทุนอย่างเท่าเทียมให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการลดมูลค่าความเสียหายในการหลอกลงทุนให้กับสังคมได้ในระยะยาวด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ เพราะว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนั้น จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเลยนะคะที่มิจฉาชีพนั้นจะเข้ามาหลอกลวง แต่สิ่งที่เขามีมากกว่าเราก็คือว่าเขาไม่มีวิธีในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นโครงการที่เสริมองค์ความรู้แล้วก็ป้องกันภัยเรื่องของภัยการเงินนั่นเองค่ะ
โอ้อันนี้ inclusive ของจริง เรารวมเขาเข้ามานะครับ เราใช้ภาษามือเป็นสื่อทำให้พวกเขาเนี่ยได้มีมาตรการในการป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ